สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูของขวัญกันนะคะ ที่พี่ตุ๊กอยู่กรุงเทพส่งมาให้น้องพัดนะคะ วันนี้ก็เรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะเรือนนี้ก็นาฬิกานะคะของน้องพัดนะคะ สวยมากนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็นาฬิกานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็นาฬิกาอีกนะคะ ของแฟนน้องพัดนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็นาฬิกานะคะเขาส่งมาให้เปลี่ยนใส่ทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวยมากๆนะคะ มีอะไรอีก นาฬิกานะคะ ตัวนี้ก็สวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็รองเท้านะคะ รองเท้าน้องพัดนะคะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ของน้อง แล้วของน้องเพชรล่ะจะได้อะไร ว้าว น้องเพชรได้นาฬิกาตั้ง 2-3 เรือนนะคะ นี่ไงคะ น้องเพชรได้ตั้ง3เรือนนะคะ นาฬิกานะคะ น่ารักมากๆนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ
นี่หมวกด้วยค่ะ
แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าใส่สตังค์นะคะ ของน้องเพชรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาตัวเล็กห้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ ของน้องเพชรนะคะ น้องเพชรใส่ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็
ตุ๊กตาเอลซ่า
มีตุ๊กตาให้น้องเพชรด้วยนะคะ นี่นะคะ
หนูชอบมาก
น่ารักมากๆนะคะ มันชื่ออะไรลูก
เอลซ่ากับแอนนา อันนี้เอลซ่า อันนี้แอนนา
ตัวนี้เอลซ่า ตัวนี้แอนนานะคะน้อง
ไม่ผิดตัวนี้แอนนา ตัวนี้เอลซ่าค่ะ หนูชุดผิดอะ
รองเท้าคู่นี้ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ เหมือนกับวัดไซส์มานะคะ สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ นี่ตุ๊กตาน้องเพชรอีกแล้วนะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลยนะคะ
เมื่อกี้แล้ ว
รองเท้านะคะ รองเท้านี่ก็ของน้องพัดนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กตาจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วมีอะไรบ้าง
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
มีแว่นตาด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆนะคะ
ของใคร
ของน้องพัดนะคะ แว่นตานะคะ เดี๋ยว นี่ก็กล่องดินสอของน้องเพชรนะคะ ข้างในมีดินสอด้วยนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ นี่มีอะไรบ้าง กล่องสีขาวนี่มีอะไรให้รุ้นบ้างคะ แกะยังไงเนี่ย แกะได้แล้ว รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ใส่ตัวนี้ดีกว่า
ว้ายนาฬิกาเรือนนี้น่ารักจัง ของน้องเพชรอีกเรือนนะคะ นี่นะคะ
ฮะ
ของน้องเพชรอีกเรือนนะคะ สวยมากๆนะคะ
ถ่ายรูปได้ไหม
สงสัยคุณแม่จะหาตู้เซฟเก็บนาฬิกาแล้วค่ะ ก็บอกของน้องเพชรมี4เรือนนะคะ ของน้องพัดก็มี
อ๋อ อันนี้เขาใส่กล่องมาให้เลย
4 เรือน ก็มีอะไรบ้าง มีพวงกุญแจเล็กๆนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ เปิดเข้าไปดูสิคะว่าอยู่ในกล่องมีอะไร
อันนี้ของใครคะ
อะไร เข้าไปดู มีอะไรบ้างคะ เปิดเข้าไปดูหน่อยสิ อะไรคะเนี่ย
สวยจ้า
โอ้สร้อยนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสร้อยนะคะ น้องพัดเก็บไว้ก่อน ร้อนมากเลย
แม่ใส่ให้หนู
เดี๋ยว นี่นะคะ พวงกุญแจนะคะ น่ารักมากๆนะคะ พวงกุญแจนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้ยเสื้อสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อนะคะ สวยมากๆนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ไว้ก่อนไว้ก่อน นี่คืออะไรคะนี่ อ๋อ สบู่นะคะ น้องพัดจะแบ่งกับป้าถอนนะคะ
แบ่งกันคนละอัน
สบู่นะคะ แต่นาฬิกาน้องพัดเอาไปให้ป้าถอนแล้วนะคะ เรือนสีขาวนะคะ
เอ้ยมีซ่อนเร้นด้วย
กับถ่านนะคะ แล้วก็ มีขาตั้งกล้องตัวเล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ
มีเอลซ่าเอ็นนาด้วยเหรอ
นี่นะคะ ขาตั้งกล้องตัวเล็กนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่
ทุกอย่างก็น่ารักไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีรองเท้าอีกคู่นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ
แม่มันมีที่รักด้วย
มีอะไรเนี่ยอะไร สเปรย์ มีอะไรบ้างตัวนี้ อ๋อ มีสายสโมทอกด้วยนะคะ โอ้โห เนี่ยนะคะ สายสโมทอกนะคะ สายฟังหูฟังโทรศัพท์นะคะ มีที่ชาร์จด้วยนะคะ มีหัวชาร์จด้วย โอ้โห ถุงเท้านะคะตัวนี้ ตัวนี้ถุงเท้านะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าให้แล้วยังมีซื้อถุงเท้าให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็แมสนะคะ แมสผ้านะคะ นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กตามากๆนะคะ นี่ก็แมสนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ นี่ก็แมสผ้านะคะ แมสสวยมากๆนะคะ ช่วงนี้เราไปไหนเราต้องใส่แมสนะคะ เราต้อง save ตัวเองบ้างนะคะ นี่ก็ยาหม่องนะคะ นี่นะคะ power bank นะคะ power bank น้องพัดจะให้น้องเพชรนะคะ power bank ก้อนนี้นะคะ เพราะว่าน้องเพชรแย่งของน้องพัดอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็ขอบคุณพี่ตุ๊กตามากๆนะคะ ขอให้มีชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์น้องพัดนะคะ ขอบคุณค่ะ